สวัสดีครับผมวันนี้พามาเล่นเกมสล็อตครับเป็นสล็อตเหรียญพระพิฆเนศนะครับผมเห็นภาพขลังดีนะ ก็เลยเลือกเกมนี้นะครับแต่ก่อนเนี้ยผมเคยเล่นสล็อตพระพิฆเนศเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นของค่ายอื่นนะครับค่าย พี จี หรืออะไรสักอย่างนะแต่อันเนี้ยของค่าย Red Tiger นะครับเห็นภาพสวยนะก็เลยมาจัดสักหน่อยครับ ในช่วงสปินนำโชคเหรอโอ้โห สปินนำโชค ต้องอยู่บนวงล้อหนึ่งสามห้ามอบฟรีสปินให้สิบรอบนะครับหนึ่งสามห้า มันมีทั้งหมดห้ารีวนะครับผม ดูเหมือน มันภาพสวยจริงๆนะมันเป็นแบบเหมือนสล็อตไทยๆนะครับผม ตัวแพงสุดจะเป็นยักษ์นะครับตามด้วยพานแล้วก็พวกเครื่องชามดอกบัวนะครับ ในขอดูแถวชนะยี่สิบลายเป็นแบบไหนวะ อ๋อเป็นแถวตรง สี่ V ตัว V คว่ำ V หงายนะ เดี๋ยวเราลองจัดเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอดูว่าเงินเดิมพันมันเท่าไหร่นะ สามบาทครับต่ำสุดนะ สามบาทต่ำสุดผมเอา สิบสองบาทไหม เรามีห้าพันอยู่นะสามสิบเลยแล้วกันครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะกดเทอร์โบนะครับผมไม่ใช่กดเทอร์โบกด auto นะให้มันหมุนเองนะครับ เดี๋ยวเราเล่นไปสักยี่สิบรอบค่อยกดหยุดนะมัน auto มาร้อยรอบอะครับผมแต่ว่าเรากดหยุดตอนไหนก็ได้ไง โอ้ยเหี้ย คิงเปล่า ไม่ได้อะไรครับแบบนี้ มันต้องสามตัวติดก่อนนะนับจากซ้ายไปขวาครับ เนี่ยถ้าตัวแรกไม่ไม่ติดกับตัวที่สองก็หมดหวังนะ เนี่ยไม่ได้ครับ ไม่ได้อะไรเลยแต่ภาพสวยว่ะ สามสิบบาทกูหายไปสามร้อยแล้วเนี่ย อ้าวนี่ไง สปินนำโชคไม่เห็นมีเลย ไอเวนครับ โอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อน เอไหมครับ เอ โอ้โห เอก็ไม่ได้ครับเฮีย เล่นไปทั้งหมดเกือบจะยี่สิบรอบแล้วนะครับ เอไหมครับรอบนี้ มันยากตรงนี้เลยครับผมแม่งลายหนึ่งมันไม่มานะริวหนึ่งนะครับริวก็คือแถวนะ ใช่ไหมเขาเรียกว่าริวไหม เออลายหนึ่งอ่ะเส้นที่หนึ่งเนี่ยมันไม่มาสักทีอะครับผมมันไม่ติดกับสองนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีลุ้นอะไรเลยนะครับ รอบนี้ต้องได้สิบครับ โอ้โหเฮียไม่เข้าอ่ะผม เอาวะ คิว สี่สิบแปดบาท สามสิบบาทนะมึง จะหายไปเกือบพันแล้วครับผมยี่สิบรอบกู อ่ารอบนี้เข้าเว้ย โอ้ได้สามตัวหลังครับโอ้ห้าร้อยไม่ธรรมดา ตัวแพงสุดเป็นยักษ์นะครับ ตัวสองเป็นพานนะ เมื่อกี้เราได้พานนะครับ ผมเล่นเร็วๆเลย คิงมา คิง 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 แจ็ค ดูแล้วลุ้นเหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ว่าเงินยังเสียไม่เยอะนะครับ ก็เสียอยู่ประมาณสี่ร้อยอ่ะ เพราะผมเอามาห้าพันเฮ้ยยะยะยะไอสัตว์ เกือบจะเข้าแล้วครับ แม่งเอ้ย เนี่ยดูครับผม ตอนนี้ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้อยู่แล้วนะ ไม่น่าติดอะไรอ่ะ ดูทรงแล้วมันคือพระพิฆเนศเนี่ยเหรียญตัวนี้นะครับ มันจะหมุนมาถ้ามันอยู่หนึ่งสองสามมันมาพร้อมกันเงี้ย คือมันเป็นตัวเดียวกันครับ มันเปิดมาก็จะเป็นคิงหมดนะ มันไม่ใช่ว่า เออเปิดมาเป็นคนละตัวนะครับ ดอกบัว อันนี้ไม่ได้นะจะเป็นนำโชคต้องสองอันนะครับ แล้วอยู่ต้องหนึ่งกับแถวสุดท้ายป่ะหนึ่งกับห้ามั้งถึงจะได้ห้ารอบนะ อือหือ มันเฉียดไปเฉียดมาสิบมา เออเฉียดไปเฉียดมาอยู่ครับ เดี๋ยวขอเล่นให้ครบห้าสิบรอบนะ เดี๋ยวผมจะกดหยุดนะครับ สิบดิ ควีนนี่หว่าครับ ควีนครับ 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 ควีน มึงเอาพานมามีประโยชน์อะไรวะเพื่อน เนี่ย ลุ้นยากชิบหายเลย ยักษ์เนี่ย แจ็คเปล่า ครบแล้วครับ พอ พอครับ สามสิบบาทไม่เกินเลยครับ ไม่ได้เรื่องนะครับผม หายไปหนึ่งพันเลยนะ เราเพิ่มเป็นหกสิบนะครับ กดออโต้เหมือนเดิมครับ ร้อยรอบทำไมวะเพื่อน เส้นทางแห่งโชคชะตา ไม่มีโชคลาภเหรอครับ โอ้โหอุตส่าห์มาเล่นนะ นานมากเลย ห้านาที หกนาทีแล้วนะครับผม ไม่ ไม่ได้ ยังไม่ได้ตัวเด็ดๆเลยนะ เนี่ย โอ้เข้ายากชิบหายครับ แจ็คมา ไม่มา นี่ผม ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับผมเมื่อกี้นี้นะ มันคือต้องลุ้นอะสองแถวหนึ่งสองสามสี่นะครับผม คือถ้าไม่ติดหนึ่งก็ติดสองสามสี่ก็ได้นะ free spin รอบนี้ขอ A ครับ ไม่มี A ครับ เออ มึงยากชิบหายเว้ย เฮ้ย เหลือสองพันแปดแล้วเว้ยสิบมาครับ ดอกบัวดีกว่านะ ดอกบัว ดอกบัว สิบก็ได้ครับ ตอนนี้ขอว่าขอให้เข้าอะนะครับผมประเด็นนะ คือดอกบัวมันแพงกว่าสิบไง ยักษ์แพงสุด พานแพงลงลองลงมาแล้วก็เป็นถ้วยชามนะครับ แล้วก็เป็นที่อะไรวะจำไม่ได้ครับ แล้วก็ค่อยเป็นตัวหนังสืออะโอ้กูได้แล้ว ไม่ได้อีก แม่งนึกว่าได้เข้าฟรีสิบรอบครับ ชามไหมอะเพื่อน โอ้ควีนเหรอ ดอกบัวก็ไม่ได้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับ ผมยังงงกับรายจ่ายอยู่นะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นบ่อยนะครับผมพวกสล็อตนะ ถ้าพูดผิด เอ้ย เข้าไหวเว้ยเนี่ยกว่าจะมาเจ็ดแปดนาทีได้ครับสิบ free spin ดูว่ามันนำโชคแค่ไหนนะครับไปโอ้ กูหมุนนาน อย่างนานน่ะอ้าวเฮ้ย สวยครับ นั่นไงครับ สวยครับ ดอกนี้ครับ ขอดอกบัวครับ ดอกบัว ขอร้อง โอ้โห เอ็ด เอ็ดก็ได้ครับไม่น่าเกลียด แต่ถ้าดอกบัวนี้คือ โคตรเจ๋งนะพระพิฆเนศครับ ทั้งแถวสามแถว ไม่ใช่สามแถวดิ สองแถวครับ คิงไม่มีครับ แม่ ไม่งั้นจะได้เยอะเลยนะ ขอเป็นยักษ์ครับ ยักษ์ครับ ยักษ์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  ควีนก็ได้ครับ ควีนก็ได้ อ่า เอาชามมา โอ้โห รอบนี้กูเต็มเต็มครับ เชื่อผมยักษ์ แม่ ไม่ใช่ยักษ์อ่ะ ถ้าได้ยักษ์ได้เยอะกว่านี้นะ แต่ชามก็ไม่น่าเกลียดครับ แต่ถ้าได้ยักษ์ติดตั้งแต่ลายหนึ่งเลยอ่ะ แม่สองพันหกครับ ครบแล้วปะรอบสุดท้ายนะ อืม ขอดีไม่ได้หรอเหลืออีกสาม free spin นะครับผม ดอกบัวครับ ดอกนี้ดอกบัวอยู่ไหน ทำไมไม่แบบแจกให้มันสุดๆเพื่อน รอบนี้ลุ้นแจ็คครับ แจ็ค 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 แจ็คก็สิบก็ได้ครับ ไม่แย่ หมดแล้วมั้งรอบสุดท้ายแล้วครับ queen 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 โอ้ เท่าไหร่กี่พัน พูดมา โอ้สามพันหก ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ เข้า free spin แล้วมันไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็ได้ทุนคืนกลับมาครับ เพราะว่าผมเอามาห้าพันนะ ตอนแรกหดไปเหลือสองพันแล้วครับผม ผมใส่หนักเลยดีกว่านะร้อยยี่สิบบาทไป กำไรกูมีกูเล่นไม่หยุดครับ เกมนี้เหมือนต้องปั่นนานนิดนึงอะครับผม ผ่านมาครับผ่าน เอ้ยถ้วยชามดิพูดผิด เขามันเรียกว่าอะไรวะ ผมเรียกถ้วยชามนี่มันถูกปะวะ รอบนี้ลุ้นไปไม่ได้อะไรนะผมว่านะ นอกจากควีนอะจะติดสองสามสี่นะเมื่อกี้ บางทีดูแล้วก็งงครับ เพราะมันเร็วแล้วเรากดไอ auto นะ ร้อยยี่สิบสิบรอบพันสองนะมึง king ไง king อ่ะ โอ้ อะไรอะดอกบัวป่ะ ดอกบัว ดอกบัว หรือว่าพานพุ่ม เออ นี่มันเรียกว่า โอ้โห สี่ร้อยห้าสิบหกบาท แม่ง มันแบบ มันเหมือนทีละช็อตนะครับผม นิดนึง นิดนึงนะ ยักษ์มา ยักษ์ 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 ขออีกทีครับ สวยๆ จะเลิกแล้วเพื่อน อยากเข้า free spin อีกสักรอบนึงนะ อยากรู้ว่ามันสูงสุดกี่บาทวะ จะคุ้ม bet หรือเปล่านะครับ นี่ร้อยยี่สิบนะ ยี่สิบรอบสองพันสี่นะเพื่อน ดอกบัวมาครับ ดอกบัวครับ บัวครับ บัว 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 ดอกบัว อ่า รอบนี้ได้คืน น่าจะหลายร้อยอยู่ครับผม เฮ้ย แต่ผม bet ร้อยยี่สิบเป็นพันดิ แน่ สองพันสองครับ โอ้โหเฮียได้เกือบจะเท่า ตอนที่เข้า free spin สิบรอบนะ ไป เราลองหกร้อยนะ มีเจ็ดพันหกนะครับ ตอนนี้นะ เอาสามร้อยดีกว่าครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอ อ่ะ สามร้อยก็สามร้อยนะ auto แม่งไปครับ สิบรอบสามพันนะ ผมอยากได้หมื่นเดียววะ เข้าเหอะ queen นะ แม่งไม่ใช่ครับ สิบมา เนี่ยได้ครับ โอ้ได้สามร้อยหกสิบ ไม่คุ้มเลยครับ ต้องได้ตัวยักษ์พานพุ่มหรือชามพวกนั้นนะครับ ดอกบัวอย่างนี้นะ queen ไหมวะ queen เหอะ queen ไม่เคยได้ยักษ์เลยนะ อยากได้แบบยักษ์ติดติดกันนะครับผม เอ็ดไหมครับ เอ้าควีนก็ได้ครับ ควีนก็เอาครับ แต่เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ เจ็ดพันหายไปแล้วสองพันครับผม เอ็ดครับ แม่เรียบร้อยดีตานี้ สี่ร้อยแปดสิบเองเหรอ เกือบจะสวยครับ แต่ไม่สุดนะ เออ เอ้ย ควีน เอ้ย รอบนี้หลายพันแน่นอน แน่นไง สองพันสองครับ ติดห้าแถวนี้แม่งเป็นพันขึ้นนะครับ ผมผมเบ็ดสามร้อยแล้ววะ สามตัวพันหก จะถึงหมื่นหรือยังครับ แปดพันอยู่นะครับผมตอนนี้นะ แหมเบ็ดสามร้อยมันขยี้ใจจริงๆครับ สิบมาครับ สิบ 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 ควีน พันสอง เฮ้ย คุ้มอยู่นะ เบ็ดสามร้อยเสือกเข้าดีนะครับผม แต่ก็ได้คุ้มเสียว่า เออ รอบนี้นะครับ ทศกัณฐ์ครับ ไป ไม่ได้อ่ะ ถ้าเล่นแล้วขัดใจใครต้องขออภัยอย่างแรงครับ มาครับ แล้วช็อตนี้กูได้เต็มตีนครับ สามพันเก้า ถึงแล้วผมจะเลิกแล้ว คิง โอ้โห โคตรสวยครับ ปิดหน่อยเพื่อน ปิดที่เท่าไหร่ครับ พูดครับ ปิดที่เท่าไหร่ครับ ผมจะเลิกแล้วครับ หมื่นห้าครับ กูหวังหมื่นเดียวแม่ โอ้ ขออีกสักรอบสุดท้ายไหม เอ้อ ไม่เอาแล้วดีกว่านะครับผม ก็จาก ห้าพัน นะครับผม กำไรหมื่นหนึ่งครับ หมุนนานมากนะ เกือบสิบห้านาทีได้